คุณม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะมาแล้วนะพี่เอาไงจ๊ะ
ครับ ครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเก็บหุ้นหลักนะคุณม่อนเพราะผมมองสถานการณ์ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ อ๋อ แล้วตัวไหนล่ะคะอ่ะ
นะครับไม่มีอะไรแล้วจริงๆหุ้นหลักมีกลุ่มหลักคือกลุ่มสื่อสารกลุ่มแบงก์เป็นต้นนะฮะแต่จริงแล้ว
ค่ะ อืม
อยากให้เก็บเป็น derivative
อ๋อ derivative เอามา
เพราะว่า ใช้เงินน้อยโอกาสได้เยอะนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ฝากให้ตัวแม่ก่อนแล้วกัน
อ่ะตัวแม่ตัวไหนคะ
ตัวแม่ก่อนแล้วกันตัวแม่ ตรงๆสั้นๆไม่เสียเวลามากตัวแจ๊สครับ
อ๋ออุ้ยตัวนี้ตามกันตลอดเลยเนาะพี่นะ
นะฮะตัวแจ๊สนะฮะผมว่าตัวนี้ไม่ลบนะครับคุณม่อนแล้วจังหวะนี้ที่ตลาด ผมว่าตลาดไม่มีเอานะก็เล่นการเมืองผมว่าดูการปะทะแล้วก็เหมือนกับเป็นการแย่ๆไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะ
นะฮะทางฝั่งนายกเองก็พูดชัดเจนครับพร้อมประนีประนอมผมว่าน่าจะมีข่าวดีครับ
ค่ะ
ดังนั้นเก็บหุ้นหลัก นะฮะถ้าเป็น
ตัวลูก
อย่างธนาคารเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า K-Bank กับ SCB สวยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนใครจะเก็บเป็น derivative ก็สุดแท้แต่
เป็นคอใช่ไหมคะ
นะฮะนี่แต่วันนี้ไม่ใช่เป็นวันที่เราเล่น derivative นะฮะเป็นวันให้หุ้นหลักนะฮะ
เก็บตัวหลักก่อนฮะ
อันนี้ให้ตัวหลักเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกอย่าง K-Bank หรือ SCB ใครจะเก็บตัวแม่ก็ได้ใครจะเก็บ derivative ก็สุดแท้แต่ท่าน
อ๋อ
นะครับถ้าอยากได้เร็วก็ derivative ถ้าอยากแบบอยากเก็บเป็นตัวหุ้นก็เอาเป็นตัวแม่
ค่ะ
ส่วนสื่อสารก็จะมี InTouch กับตัว JAS
อืม
นะ InTouch กับ JAS นะครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งพอหุ้นเหล่านี้เก็บไปเถอะครับผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วแล้วตลาดเริ่มทรงตัวได้
อืม ค่ะ
นะสถานการณ์ร้ายผมว่าไม่เกิดนะครับไม่เกิดเพราะว่าชัดเจนทางฝั่ง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ต้องการจะใช้อะไรละใช้แต่แค่น้ำตาอย่างเดียวนะฮะ
อืม
มันดูแลทางฝั่งผู้ชุมนุมเองก็ไม่เห็นทำอะไรฮะนะก็แย่ไปแย่มาคนจับนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋ออ๋อเก็บหุ้นเลยเนาะ
เก็บหุ้นครับผมว่า เก็บมากเก็บน้อยเก็บเอาเก็บน้อยๆก็ได้นะคนนี้ยังไม่มั่นใจเก็บน้อยๆ
ค่ะค่ะ แล้ว
เพราะตลาดมันก็ยังไม่ได้หมดปัจจัยลบไปใช่ทีเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เก็บน้อยๆเก็บแจ๊สไปก็ได้ตัวแม่ราคาปัจจุบัน7.90 บาท
อ่า
ให้แนวต้านสั้นไป8.20 บาท
8 บาท 20 นะคะ
นะครับ ถ้าเกิดอยากได้
ถ้าทะลุ8 บาท 20
ครับแต่ต้าน8.20 บาทครับ
ค่ะ
ตัวแม่แจ๊สมินเลย
อืม อืมค่ะ
นะครับ
ตัวนี้พี่ตามตลอดทุกอาทิตย์เลยนะ
ตัวนี้ตามตลอดครับเพราะว่าย่อเมื่อไหร่น่าซื้อ
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
วิ่งไปแล้วก็ขายเป็นรอบไป
ตาม8ก็เข้าซื้อกันอืม
ใช่ครับนะฮะก็ถือว่าfundamental โอเคอยู่แล้วราคาพื้นฐาน11.50 บาท นะครับ11.50
อื
บาท
มค่ะ
นะฮะ ก็วันนี้เรามาเก็บตัวหลักก่อนส่วนตัว derivative เนี่ย ก็เก็บตามไปในตัวแรกที่ผมบอก
อืมอืมชอบตัวแม่ตัวไหนก็เก็บลูกตัวนั้นไปเก็บ
นะครับ ใช่ใช่
ขาขึ้นนะเก็บคอเก็บตัว C ใช่ไหมคะ
มีข้อแม้คือว่าจะเก็บตัวลูกตอนนี้ขอให้เก็บตัวลูกที่มีอายุอย่างน้อย3 เดือนนะครับ
ต้องมีอายุอย่างน้อย3 เดือน
3 เดือนคือป้าไปถึงต้องพาไปฮะอายุถ้าเลยกุมภาได้ยิ่งดี
ค่ะ เลยกุมภานะฮะ
ใช่ครับ
มีคนสงสัยเรื่องตัว derivative นะฮะเดี๋ยวถ้าไงคำถามจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ครับ พรุ่งนี้ดีกว่า
ค่ะค่ะตัวนี้เป็นหลักตอนนี้เก็บหุ้นไปก่อน
นะครับ ครับ เก็บหุ้นหลักไปก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะพี่อ่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ